นมัตุรัตติยัสสะ ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย จงมีแด่พระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ ถวายความเคารพ พระปกตตาจารย์ ตลอดถึงท่านมานัตจาริกะภิกขุทุกท่านด้วยความเคารพ นิมนต์ฉันครับ วันนี้เป็น วันสุดท้าย ของปริวาสกรรม เรียกว่าเป็นวันอัพภาน หลังจากที่ เราประพฤติ ปริวาสกรรม3 ราตรี แล้วก็มานัต อีก6 ราตรี ซึ่งปริวาสกรรมนั้น เป็นการจรรโลง เอาไว้ซึ่งวินัยของพระ เกี่ยวกับวินัยของพระ ทั้งบวชใหม่และก็บวชเก่า โดยเฉพาะพระที่ท่านมาจากที่ไกลๆผู้มีอายุการพรรษา หรือพูดง่ายๆว่านักล่าปริวาส นักล่าปริวาสนี่ท่านไม่ได้อาบัติสังฆาทิเสสอะไร หรือพระที่มาทั้งหมดนั้น ก็ไม่หมายความว่าท่านต้องอาบัติสังฆาทิเสส หลายๆครั้งมีปัญหา เวลานิมนต์พระวิทยากรมาบรรยายก็จะมีปัญหาโดยตำหนิว่า พระที่มาปริวาสกรรมนั้นคือพระต้องอาบัติหยาบ แต่ที่จริงแล้วไม่ใช่ เป็นการมาหาความรู้ เพิ่มเติม เพราะว่าพระปริวาสกรรมส่วนมากนี่เป็นพระนักเผยแผ่ เป็นพระนักเทศน์ เป็นพระนักบรรยาย ส่วนมากท่านจะเข้าปริวาสกรรมเพื่อ มาหาข้อมูลใหม่ๆ ส่วนพระใหม่นั้นก็บวชมาเพื่อได้ปฏิบัติ ส่วนแม่ชีแม่ขาวพ่อขาวก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไร ไม่มี เพราะว่าไม่เกี่ยวกับโยม แต่ที่มานั้นก็คือมาเรียกว่า เนกขัมมะบารมี คำว่าเนกขัมมะบารมีก็แปลว่าผู้พรากออกจากกาม โดยมีกามคุณห้า วันนี้วันสุดท้ายผมจึงมาสรุป จากวิทยากรทุกท่านที่มาบรรยาย ประเมินแล้วน่าจะตกอยู่ในสามลักษณะ หนึ่งก็คือปริยัติ สอง ปฏิเวท สองปฏิบัติ สามปฏิเวท สามประการ ปริยัติคือการศึกษา เป็นที่น่าเสียดายว่าพระทุกวันนี้บวชมาขาดการศึกษา บางรูปบางท่าน จบม.6 แล้วก็มาบวช แล้วก็เข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาตรี ไม่เคยอ่านพระไตรปิฎก ไม่เคยอ่านหนังสือนวโกวาท ไม่เคยอ่านหนังสือวินัยมุข พระบวชใหม่จึงหลงทิศหลงทาง บางวัดเนี่ยพระบวชมาไม่ได้ทำอะไร เดินทำแต่บายสี ผมก็พยายามค้นคว้าพระไตรปิฎก45 เล่ม ไม่มีอยู่ในคำสอนของพระพุทธเจ้า แต่เจ้าว่าให้ทำ ต้องเรียนทำบายสีสวยๆหัวพญานาคเจ็ด และโยมก็ชอบอย่างนั้นแหละเรื่องบ้าๆโยมชอบ ถ้าทำบายสีเล็กก็บอกว่าไม่ศักดิ์สิทธิ์ ไอ้ที่ทำประมาณ300 400ไม่ศักดิ์สิทธิ์ต้อง 15,000 ยิ่งหมดเงินเท่าไหร่ยิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระก็เลยต้องทำตามเพราะกลัวโยมไม่ศรัทธา ทีนี้มาดูว่าการศึกษาของพระทำไมถึงหลงทิศหลงทาง เอาง่ายๆมีกรณีพระมาถามผม แล้วก็โยมมาถามผม วันพ่อพระไปกราบพ่อ วันแม่พระไปกราบแม่ เขาถามผมว่ากราบได้ไหม ผมก็ตอบว่าหนึ่งกราบได้สองกราบไม่ได้ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น พระ มิสมควรกราบไหว้ อนุปสัมบัน พระมิควรกราบไหว้พระผู้ถือปริวาส พระไม่ควรกราบพระผู้กำลังประพฤติมานะ พระมิสมควรกราบไหว้พระที่กำลังรอขึ้นมานะ อันนี้ในวินัยชัดเจนนะครับ ที่เขาถามว่า พระไปกราบโยมพ่อโยมแม่ได้ไหม อันดับแรกผมบอกว่าได้ ทำไมถึงกราบได้พระองค์นั้นปาราชิก พระองค์นั้นปาราชิกกราบพ่อกราบแม่ไม่เป็นไร ที่กราบไม่ได้คือห้ามกราบอนุปสัมบันพระภิกษุรูปใดกราบอนุปสัมบันต้องอาบัติ เพราะฉะนั้นเมื่อพระรูปใดกราบพ่อแม่นั่นแหละปาราชิกแล้ว เพราะไม่มีสิ่งเหลือกราบพ่อกราบแม่ไม่ถือว่าบาป อันนี้ขั้นพื้นฐานของพระ ปริวาสกรรม บางคนก็ กล่าวรุนแรงเกินไปกับพระปริวาส ถือว่ายิ่งใหญ่เหมือนมีคดีติดตัวเลย พระมาเข้าปริวาสกรรมเนี่ย ความหมายง่ายๆคือมาถอดยศ ลดมานะละทิฏฐิ มาถอดยศเช่น เป็นพระครู ก็อย่าเอาพระครูมา ไม่ใช่ประกาศว่าพระครูพิทักษ์สังฆทาน พระครูชำนาญการบิณฑบาต ไม่ต้องเอามาพระครู พระมหาเถระ ที่เข้าปริวาสกรรมทุกปีคงมีรูปเดียวในประเทศไทย ทุกวันนี้ท่านมรณภาพแล้ว ท่านมีผลงานมากมาย นามปากกาว่า สีหนาถภิกขุ หรือสมณศักดิ์ครั้งสุดท้ายก่อนท่านจะมรณภาพก็คือ พระราชวีรมุนี เจ้าคณะจังหวัดเลย 2529 ผมไปเข้าปริวาสกรรมที่อุดร ก็ไปกลาง กรดใต้กับท่านอะไรเห็นท่านอายุมากแล้วก็ ตื่นเช้ามาผมก็หยอกท่านเล่นว่าไงป๋า เย็นมาก็ว่าไงป๋า ทุกวันทุกวันแต่ผมไม่รู้ว่าท่านเป็นเจ้าคณะจังหวัด วันสุดท้ายอย่างนี้ท่านก็ไปขอทานก่อนเขาบอกว่าท่านอายุมาก แล้วเขาก็ประกาศว่าวันนี้ได้รับความเมตตาธรรม จากเสียนาถภิกขุเจ้าคณะจังหวัดเลย หรือพระราชวีรมุนีเป็นองค์แสดงธรรม พอเดินขึ้นธรรมะเนี่ยผมตกใจเลย เพราะผมไม่รู้เป็นเจ้าคณะจังหวัดหยอกเล่นกับท่านทุกวัน10 วันเต็ม นอกนั้นไม่มีไปหรอก เพราะอะไรเพราะห่วงสังฆทาน ตื่นเช้ามาก็อิมานิมยังปันเตสังฆทานิสัพปริวรานิ100 บาท200 บาท วันหนึ่งมันก็ได้เยอะนะจะดูถูกเงิน100นะถ้า10 คนมันก็1,000ถ้าเราศึกษาพระธรรมวินัยให้ชัดเจนไม่ต้องไปกลัวโยมไม่ศรัทธาผมยังไม่เห็นไปง้อโยมที่ไหน เห็นแต่หน้าตาผมจิตลบเนี่ยนะ ผมไม่เคยง้อโยม ไม่ง้อ โยมนิมนต์ผมเทศ ผมบอกวันหนึ่งไม่ใช้ไมลอย สองห้ามโทรตามถ้าโทรตามยกเลิกทันที บางทีไปถึงงานกำลังลงจากรถ โทรมาหลวงพ่อถึงไหนแล้วถึงเต็นท์นู่นแล้วแต่กูจะกลับ ผมขึ้นรถกลับไม่งออะไร เทศบ่ายโมง 3,500หัวติดกับเต็นท์ ยิ่งกว่านิมนต์เราไปดับสันดาน ร้อนก็ร้อน ไม่ไปหรอก ผมน้อยมากที่จะไป เพราะว่าคนเราเนี่ยคุยกันไม่รู้เรื่องโทรตามแล้วตามอีกยิ่งผู้หญิงจุกจิกทำเหมือนกับเราเป็นผัวมันนะ นิมนต์เราเทศบ่ายโมง6 โมงเช้าหลวงพ่อถึงไหนแล้ว ผมรู้จักเส้นทางหมดครับ บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษวิ่งทางไหนเร็วที่สุดใช้เวลาเท่าไหร่ผมรู้หมด โทรตามจิกอยู่นั่นแหละ พวกนี้มันเคยจิกผัวมันก็เลยลืมตัวมาถึงพระ ไม่เอา ก็อย่าไปง้อโยมมากนะ หลวงพ่ออายุการพรรษามากก็อย่าไปง้อมากนะ ซองก็พิมพ์น้อยๆหน่อยเห็นใจคนแก่บ้าง โยมบางคนเนี่ยโยมแถวนี้ก็โพสต์ลงเฟซบุ๊กเนี่ย วันนี้ซองมาเอกแล้ว100วัดที่4แสดงว่า400ซองไม่ไปแจกที่ไหนหมู่บ้าน70หลังคาเรือน ไม่ต้องไปพิมพ์ซองแจกว่าท่านแน่จริงอ่ะ วัดผมไม่มีสายสิญจน์วัดผมไม่มีน้ำมนต์วัดผมไม่มีซอง ทำไมผมสร้างวัดได้ มันอยู่ที่เรา มันอยู่ที่ความสามารถ เพราะฉะนั้นนี่ เราบวชมาเพื่อให้พ้นพันธนาการ บวชมาเพื่อให้มันเป็นอิสระทางด้านจิตใจ พอใช้ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า freedom เพราะผมไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษ ต่างประเทศก็ไปประมาณ20 กว่าประเทศ แต่ก็แปลผมไปถึงไหนผมไม่ได้พูดภาษาไทยภาษาอังกฤษผมพูดภาษาเขมร เสียดายตอนนี้ประเทศปิด ทำไมงั้นท่านไม่เห็นผมหรอก ผมไปไกลแล้วครับอย่างน้อยก็ช่องยองเลย มาถอดยศตัวเอง เป็นพระมหาพระครูไม่ต้องเอามาเป็นพระธรรมดา ครั้งหนึ่งเนี่ยผม ไปขอวัดขอเพื่อเรียนบาลี แถวสีคิ้ว ขอวัดบอกว่าไม่มีห้องให้นอน มีเณรเดินมา บอกว่าหลวงพี่มาทำอะไร อยากเรียนบาลีบอก เอาอ่านคำกลอนนี้ซะ อ่านเสร็จก็กลับเลย เณรมันซ่าแล้ว เณรนั้นเปรียญสี่ครับ นั่งเป่ายายืดนั่นแหละเปรียญสี่ ผมอ่านคำกลอนนั้นเสร็จผมกลับวัดเลย เรียนธรรมะเรียนบาลีเมื่ออยู่ เป็นพระครูเป็นเจ้าคุณเป็นมหา สึกออกไปอนาคตแค่ไถนา อนิจจาบาลีแค่นี้เอง เรียนจบประโยค 5ประโยค 6ไปสมัครงานที่ไหนเขาไม่รับหรอกครับ คุณเรียนจบอะไรมาป.6นู่นเลยบ้านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ไม่งั้นไปบ้านนางวิสาขาไม่ต้องมาสมัครแถวนี้ เพราะว่าคนไทยเอาวุฒิ คนเมืองนอกเอาความสามารถ คนไทยวุฒิเพียบ เด็กเขมร 7-8 ขวบพูดภาษาอังกฤษได้เด็กไทยจบปริญญาโทไอแอมมืดตึ๊บ พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ พูดแล้วก็ออกจะลอง เวรกรรมประเทศไทย มาถอดยศมาลดมานะ ท่านพรรษา30 40แต่ท่านก็ต้องกราบพระภิกษุถึงแม้ บวชเพื่อชั่วโมงเดียวก็ต้องกราบไหว้ ละทิฏฐิให้ได้ ถ้าไม่อย่างนั้นท่านจะเป็นพระที่ทิฏฐิวิบัติ ทิฏฐินี้สำคัญมากทิฏฐิพระมานะกษัตริย์ เพราะว่าอย่างนั้นนะ ทิฏฐิพระมานะกษัตริย์ ผมเป็นแต่พระยังไม่เคยเป็นกษัตริย์ ก็เลยยังไม่รู้ว่าเป็นยังไง แต่เพื่อนผมก็เป็นได้ทุกอย่างนะ เพราะมันเล่นลิเก เมื่อคืนมันก็เป็นกษัตริย์ตื่นเช้ามาก็หุงข้าวซักเสื้อผ้า พรุ่งนี้ไปแซงต่อเป็นโจรบ้าง วันต่อไปก็เป็นตำรวจมันเป็นทุกอย่างมันไม่เป็นแต่อบต. เพื่อนผมมันเป็นแต่ละคืนมันเป็นได้หลายบทมาก ที่อำเภอเมืองสุรินทร์ ชื่อตะสก เดินยกมือไหว้เขาบอกว่าขอสักครั้งหนึ่ง อย่าลงแข่งเลยอบต.ผมเป็นมาแล้วทุกตำแหน่งในประเทศไทยยกเว้นอบต.เขาก็ถามมันเป็นอะไรบ้างอ้าวโจรก็เป็นตำรวจก็เป็น กษัตริย์ก็เป็นมึงไปเป็นที่ไหนอ้าวกูเล่นลิเก ท่านอยากเป็นกษัตริย์ท่านก็สึกไปเล่นลิเกไป ลิเกเดี๋ยวนี้มันยิ่งใหญ่มากครับ 4 โมงเย็นมันตั้งเวที 3 ทุ่มครึ่งมันยึดเมืองเลย ข้าพเจ้าปกครองนครนี้มาช้านานแล้ว พวกผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยเงียบกริบ ไม่กล้าหือกับพวกลิเกตี 4มาก็ค่อยปล่อยเชลยออกมาให้รับอิสรภาพ เป็นไรปวดหัวมีผัวแล้วไหม เจ้าหน้าที่พูดแต่ละคนเนาะ ไม่อยากจะพูดเลย น่ารักอ่ะ แต่เสียดายแฟนแล้วเนาะ แต่ไม่เป็นไร ถ้าผู้ชายคนนั้นทำให้เธอเสียใจโปรดจำไว้ช่วยยังใช้เบอร์เดิม นะ ยังไปแล้วใช่ไหม ไม่เป็นไรเดี๋ยวเจอกันในไลน์แล้ว ถอดยศลดมานะละทิฏฐิให้ได้ ปริวาสกรรมจำใจอยู่หวังรู้ประสบการณ์ พระปริวาสกรรมกลัวอะไรมากที่สุดกลัวสายสิญจน์ ลวดหนามไม่กลัวกลัวสายสิญจน์ อาบัติซองอาบัติไม่กลัวกลัวสายสิญจน์ แค่เอาสายสิญจน์มาผูกห้ามไปนะตรงนั้นนอกเขตไม่กล้าไป แต่ขอเบอร์โทรสาวแม่ไม้ ไม่กลัวอาบัติสังฆาทิเสส ผมไปฟังพระที่อำเภอนางรองท่านเทศน์ผมก็นั่งคิดมีเหตุผล เป็นเจ้าคณะตำบลเป็นพระครูนะ ท่านก็ไปเทศน์งานปริวาสกรรมเลย เขาบอกว่าท่านบอกว่าอย่างนี้ เขาบอกว่าพระ ฉันเข้าเย็นปาจิตตี ถ้านอนกับแม่ชีนี่ปาราชิก ผมทำจนเห็นเป็นไรเว้ย
ท่านก็พูดของท่านมีเหตุผลดี
กินข้าวเย็นปาจิตตี
จะนอนกับแม่ชีปาราชิกผมทำจนไม่เห็นเป็นไร คนนี้มนต์ทำต่อไป ถ้าทำแล้วมีความสุขก็ตามนิพพานังปรมังสุขังอะไรที่เป็นความสุขนั่นแหละคือนิพพาน
เอาเถอะ ถ้ามีความทุกข์ไม่ใช่นิพพาน อะไรคือความสุขนั่นคือนิพพานแต่มันเป็นตะขังคตนิพพานนิพพานชั่วครั้งชั่วคราวไม่ใช่สมุจเฉทนิพพาน เอามันชัดๆปริวาสกรรมพูดอ้อมค้อมไม่ได้ เหมือนกับบอกว่าภิกษุแกล้งทำให้น้ำอสุจิเคลื่อนต้องสังฆาทิเสสก็มีปัญหาว่าถ้าผมไม่แกล้งผมตั้งใจ ผมตั้งใจชักว่าว อาบัติอะไร เพราะในวินัยบอกว่าแกล้งนี่ไม่ได้แกล้งตั้งใจ เอาจริงๆชัดๆนี่แหละคือปริวาส
ทหารนอกแถว
ครับผม
ใจไม่มีน้ำใจเลยน่าจะร้อยคูณร้อยก็อย่างนี้
ครับผม เนี่ยคนทำลายมา100พอพุทธเกทับเท่าไหร่ ใจหรือเปล่า ใจนะ
มันจำใจอยู่10 วันเนี่ย มันจำเป็นต้องอยู่จริงๆแล้วพระปริวาสกรรม8 คืน 9 คืนนี่อยู่ได้ แต่พอวันจะขออภานอนไม่หลับคิดถึงวัดกระวนกระวายจะเป็นจะตายให้ได้ อะไรกันนักหนา แล้วมาอยู่ในป่าตั้ง10 คืนอยู่ได้และอีกคืนเดียวมันจะเป็นอะไรไป รีบร้อน ไม่ต้องรีบหรอกครับ ถ้ากลับไปเจ้าว่าได้รับมาวัดผม ผมรับได้เต็มที่ ไม่มีหมู่บ้าน
หาเลี้ยงตัวเองก็แล้วกันตามชะตากรรม เพราะไม่มีหมู่บ้านในบิณฑบาต ผมเลี้ยงแบบธรรมชาติเลี้ยงพระเลี้ยงเณรมีอะไรฉันก็ฉันไป หิว1 ทุ่มไปฉันไป หิว2 ทุ่มไปฉันไปผมไม่เคยไปห้ามพระห้ามเณรชาวบ้านมันกินวันละกี่รอบ ผมไม่เคยบ่น
อ้าว ในวินัยนะครับท่านไปดูในพระไตรปิฎก พระชนะบิณฑบาตตอนค่ำนะครับ
เห็นเหลืองเหลืองเนี่ยชาวอินเดียแต่ก่อนเขาด่าพระรุนแรงมากพ่อเป็นวัวหรือ พ่อเป็นลาหรือ เสียงนี้ไปถึงพุทธเจ้าพุทธเจ้าจึงบัญญัติใหม่ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนับจากนี้ไปเธอจะต้องบิณฑบาตเฉพาะเช้าห้ามบิณฑบาตตอนเย็น วิกาลโภชนาเวรมณีแปลว่าตะวันโพลเพล หมายความว่า ดูออกว่าใบอ่อนใบแก่ฉันได้ ถ้ามันมืดดูไม่ออกใบอ่อนใบแก่อย่าฉันแต่ในบาลีโลกเรียกออกว่าภิกษุห้ามเคี้ยว ของเคี้ยวของฉันเวลากลางคืนเราก็อย่าไปเคี้ยวสิครับลอดช่องน่ะกลืนเลย ไปเคี้ยวทำไมลอดช่อง กินเลยครับกลืนไปเลยครับของหวานกลืนไปเลยครับไม่ต้องเคี้ยวมันอาบัติ ทำไมผมกล้าพูดผมเรียนบาลีมา ไม่เชื่อถามมหาห้าประโยคเมื่อกี้นี่มหาประสิทธิ์ไปไหนแล้ว
ฉันครับฉันอยู่ครับ
ฉันอยู่นะ เห็นแต่ของฟรีฉันมากมากก็ไว้ ฉันมากนี้ขอร้องอย่าสึกนะถ้าสึกไปก็คงเลี้ยงไม่ไหวหรอกอาชีพพระเหมาะที่สุดกับท่าน จำใจอยู่หวังรู้ประสบการณ์ ถ้าไม่มีปริวาสกรรมผมก็คงไม่มีวันนี้ ผมไปเข้าปริวาสกรรมแต่แล้วผมก็เข้ามาเรื่อยๆรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยติดหนี้บุญคุณพระพุทธศาสนา ติดหนี้บุญคุณพระพุทธเจ้า เพราะว่าผมเป็นลูกคนจนไม่ใช่ลูกชาวนา คนอื่นมีนาแต่พวกผมไม่มีจนไม่ใช่จนจนจน วงเล็บจน double จน แต่พอได้บวชมาเนี่ยมันมีโอกาสได้ศึกษาเล่าเรียน มีโอกาสได้เรียนในอุดมศึกษา เขารู้จักผมทั่วโลกยกเว้นคนบุรีรัมย์ไม่รู้จักผม ในโลกนี้มีใครไม่รู้จักผมบ้างอเล็กซานเดอร์ซุย ท่านเข้าใน YouTube เลยครับยอดดูประมาณ100 ล้านกว่าวิว รู้จักหมดครับ ผมไปสนามบินหลายๆที่เนี่ยไปโอ้อเล็กซานเดอร์ซุย ถ่ายรูปด้วยหน่อย20 ดอลลาร์30 ดอลลาร์คนบุรีรัมย์เดินไปชนผมเลยตามมาจากไหน โอ้ตาต่ำแท้วะ เอาจริงเหรอ บางคนไปถึงว่าผมยังไม่รู้จักผม บอกไปไหนไปหาหลวงตาสุจย์อยู่ไหม ผมชี้ไปที่ศาลาสงสัยนั่งอยู่ศาลา เขาก็เดินไป ผมอ้อมไปข้างหลังไปเข้าศาลา อ้าวไหนหลวงตาสุจย์ก็นี่แหละ จริงครับบางคนไม่รู้จักผมเลย เนี่ยอยากจะพูดสำนักงานพุทธสักนิดหนึ่งไม่ได้ติเตียนนะ ไม่ได้ติเตียนแต่เล่าสู่กันฟัง ถ้าจะกรุณาก็เล่าต่อไปด้วย15 เมษายน 58วัดผมถูกไฟไหม้ สำนักงานพุทธบุรีรัมย์ช่วยไม่ได้วัดไม่ถูกต้อง ตอนหลังมาขอเรียกอะไรกับผมผมก็บอกว่าวัดไม่ถูกต้อง จะบริจาคช่วยสำนักงานพุทธสักหมื่นสองหมื่นก็ไม่กล้ากลัวผิดกฎหมายเพราะเราวัดไม่ถูกต้อง นะ คือวัดไม่ถูกต้องเราก็ไม่กล้ากับเขา ใช่ไหมล่ะหลังจากนั้นนะผมเอาไอ้ภาพนครวัดใหญ่มากไปมอบเป็นที่ระลึกผมไม่กล้าไปอีกเลย กลัวผิดกฎหมายเพราะเราไม่ถูกต้อง ก็ฝากเอาไว้ก็อย่าเรียกอะไรวัดที่ไม่ถูกต้อง พระก็ติดคุกติดตารางกรณีเงินทองวุ่นวาย เสร็จแล้วเนาะ เสร็จแล้วก็จบ
จบแล้วข้างหลังว่าไง
บักเชียงเมียง จบ ขอให้ทุกท่าน จงชิบหายชิบหาย จากอบายมุข สิ่งไม่ดีทั้งหลาย จงเจริญงอกงามในพระธรรมวินัยพระพุทธเจ้าเป็นนิจเทิน
ผอ.พุทธครับผอ.พุทธ